สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา เรียนเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนะคะผ่านทางหน้าจอไปก่อนละกันนะคะในวันนี้ค่ะสิ่งที่เคยบอกไปเนาะในเรื่องของที่มาต่างๆจะมาทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าที่มาของเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนั้นเนี่ยนะคะผู้ที่แต่งเนาะนักเรียนจำได้ดีเลยนะคะก็คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมานุชิตชิโนรสนะคะซึ่งนะคะพระองค์ก็เป็นพระเจ้าลูกยาเธอในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองเนาะแล้วก็พระองค์เองเนี่ยนะคะ บวชเป็นพระภิกษุเนาะอ่าแล้วก็ประทับอยู่ในวัดพระเชตุพนค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทำก็จะเกี่ยวข้องกับวัดพระเชตุพนเนาะจนถึงขั้นแบบมีวันนะคะวันพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมาณชิชิโนรสเลยจัดขึ้นทุกปีทุกปีเลยมีการแข่งขันทักษะต่างๆเกี่ยวกับภาษาไทยด้วยเนาะอ่าซึ่งนะคะในสมัยรัชกาลที่สามค่ะพระองค์ก็ได้มีโอกาสนะคะในการที่จะ นิพนธ์นะคะเรื่องลิลิตตะเลงพ่ายขึ้นนะถ้ายังจำได้นะคะเเขาแต่งเนี่ยพระองค์แต่งเพื่ออะไรเนาะนี่เลยนะคะที่มาของเรื่องก็คือมีงานนี่แหละค่ะมีการจัดงานพิธีนะคะฉลองตึกวัดพระเชตุพนขึ้นนะคะก็เลยได้มีการให้พระองค์เนี่ยได้นิพนธ์เรื่องลิลิตตะเลงพ่ายนะคะแล้วก็จุดมุ่งหมายนะคะในการแต่งก็เพื่อที่จะสดุดีวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในสงครามยุทธหัตถีนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นที่มานะคะของเรื่องเนาะลิลิตคืออะไรเคยถามพวกเราไปแล้วนะคะลิลิตก็คือ คำประพันธ์ชนิด อ่าชนิดอะไรลูกโคลงนะคะอุ้ยขออภัยใช้ปากกาผิดอ่ะนะคะโคลงบวกกับร่ายเนาะนะคะลิลิตก็คือโคลงนะคะ โคลงลอลิงนะลูกบวกกับร่ายบางคนเขียนรอเรือมาคนละโคลงแล้วลูกนะคะทีนี้นะคะร่ายที่เราใช้แต่งเนาะปกติเรารู้จักแต่ร่ายยาวคราวนี้เราจะใช้ร่ายสุภาพนะคะแล้วก็โคลงนะคะซึ่งเราไม่ได้ใช้แค่โคลงสี่สุภาพอย่างที่นักเรียนเคยเรียนกันมาแน่นอนจะมีทั้งโคลงสองสุภาพโคลงสามสุภาพแล้วก็โคลงสี่สุภาพนะคะแต่งสลับกันไปนะคะจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยสี่ร้อยสามสิบเก้าบทเนาะแต่ว่าก็คงไม่ได้ตัดมาให้พวกเราเอ่อไม่ได้ให้พวกเราเรียนทั้งสี่ร้อยสามสิบเก้าบทแต่ก็จะมีการตัดมาบ้างแล้วนะคะมาดูที่มานะคะหรือตัวอย่างแบบอย่างในการแต่งเนาะก็คือลิลิตยวนพ่ายซึ่งเขาก็แต่งขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นก็จะมีการล้อกันมาเรียนกันมาแบบนี้นะคะเนาะอ่ะอันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะรูปแบบการแต่งต่างๆอ่ะทีนี้มาดูต่อนะคะ ไอ้ร่ายสุภาพเนี่ยนะคะครูเคยถามพวกเราไปแล้วแหละว่าร่ายสุภาพนั้นแตกต่างจากร่ายยาวยังไงนะคะร่ายสุภาพเนาะเอ่อร่ายยาวเองเนี่ยมันจะมีความยาวที่ไม่จำกัดถ้านักเรียนจำได้ในเรื่องเอ่อ กันมัสสีเนาะที่จะมีความยาวนะคะไม่จำกัดจำนวนคำไม่จำกัดจำนวนวรรคแต่งเท่าไรก็ได้แต่ตรงลงท้ายด้วยคำว่านั้นแลนั้นแลนี้เถิดนั้นเถิดอะไรอย่างนี้เนาะแต่พอมาเป็นร่ายสุภาพเองนะคะเขาจะกำหนดจำกัดจำนวนคำแล้วแหละนะคะนี่เลยนักเรียนนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมนะคะจะมีแต่ละวรรคจะมีทั้งหมดห้าคำด้วยกันนะคะคำสุดท้ายในวรรคหน้าสัมผัสกับคำที่หนึ่ง สอง หรือสามในวรรคถัดไปเนาะอันนี้ก็ปกตินะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะสิ่งที่แตกต่างชัดเจนเลยก็คือต้องจบท้ายด้วย โคลงสองสุภาพเสมออันนี้นักเรียนจำไว้นะมันเคยมีออกข้อสอบนะคะในการสอบเข้าเนาะของนักเรียนเข้ามหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็ดูไว้แล้วกันเนาะจำคร่าวๆแค่ความแตกต่างของมันเล็กๆน้อยๆลูกนะคะไล่ยาวก็จำไปเลยมันยาวอ่ะมันแต่งเท่าไหร่ก็ได้อ่ะแต่งไปเหอะนะคะไม่จำกัดแต่พอมาเป็นร่ายสุภาพแสดงว่ามันตรงข้ามกันเนาะมันมีการจำกัดนะคะและจบด้วยโคลงสองสุภาพเสมอเพราะฉะนั้นมันจะยากกว่าตรงที่โคลงเนี่ยมันคือการแต่งที่มีบังคับเอกและโทเนาะเวลาแต่งมันจะยากมากๆนะคะอ่ะอันนี้ก็คือร่ายยาว พอมาถึงเจ้าตัวโคลงนะคะโคลงก็มีทั้งโคลงสองสุภาพโคลงสามสุภาพโคลงสี่สุภาพนะคะในส่วนของโคลงสองสุภาพนักเรียนก็ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะว่ามันมีหนึ่งวรรคสองวรรคสามวรรคเห็นไหมนะคะมีสามวรรคมีการบังคับเอกโทไม่ต้องจำตำแหน่งก็ได้นะคะแล้วก็วงเล็บนะคะด้วยตัวของคำสร้อยเนาะซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะอันนี้คือโคลงสองสุภาพนะ อ่ะพอมาเป็นโคลงสามสุภาพนี่เลยเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งวรรคเห็นไหมนะคะก็แตกต่างกันอยู่เท่านี้แหละแล้วก็แตกต่างกันที่นะคะตำแหน่งของเอกและโทเนาะอันนี้ก็ใครจะจำก็ได้ไม่จำก็ได้นะคะแต่ว่าให้ดูคร่าวๆว่าความแตกต่างมันอยู่ที่ตรงไหนนะคะอ่ะแล้วก็โคลงที่นักเรียนรู้จักกันดีก็คือโคลงสี่สุภาพเนาะเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยเสียงย่อมยอยศใครทั่วล่าสองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเขือเนาะก็มีหลายคนถามว่าท่องทำไมคะครูนะคะก็คือท่องเพื่อให้จำนะคะตำแหน่งของเอกและโทให้ได้เนาะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยเอกเจ็ดโทสี่ของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างเพราะฉะนั้นมันจะมีการบังคับนะคะตัวของไม้เอกไม้โทเนาะตำแหน่งของมันนะคะถ้านักเรียนจำได้ก็จะจำการบังคับตำแหน่งได้ด้วยนะคะรวมไปถึงในบทนั้นเนี่ยมันจะมีตัวของ คำสร้อยนะคะทั้งสองอันเลยเนาะแต่ว่าพอแต่งจริงๆแล้วจะมีหรือไม่มีก็ได้เช่นกันนะคะดังนั้นอันนี้ก็คือโคลงสี่สุภาพ อย่าลืมนะที่เราบอกกันไว้ว่าเราจะ ท่องอาขยานนะคะในเรื่องนี้เนาะลิลิตะเลงพ่ายก็อย่าลืมฝึกซ้อมนะคะเดี๋ยวกลับไปเราเจอกันเนาะอ่ะนะคะทีนี้นะคะนอกจากที่กรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะได้แต่งขึ้นแล้วก็ยังมีผู้ช่วยอยู่นะคะผู้ช่วยในการแต่งก็คือพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้ากปิตถา นะคะขัตติยกุมารกรมหมื่นภูบาลบริรักษ์เนาะซึ่งเป็นพระนัดดาก็คือเป็นหลานที่ช่วยในการแต่งด้วยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยใช้เวลาในการแต่งถึงสิบหกปีด้วยกันนะคะนักเรียนบอกทำไมมันยาวนานจังนะคะก็เรื่องนี้อิงประวัติศาสตร์เนาะดังนั้นการศึกษาพงศาวดารต่างๆนะคะหรือพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยสำคัญมากๆเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนแต่ถามว่ามีการแต่ง เพิ่มเติมไหมเดี๋ยวนักเรียนได้อ่านนักเรียนก็จะเห็นในแต่ละในแต่ละตอนว่าอาจจะมีการแต่งเพิ่มเติมอยู่บ้างนะคะแต่ก็อิงประวัติศาสตร์เป็นสำคัญเนาะอ่ะอันนี้ก็คือนะคะสิ่งที่ เรียกว่าที่มาของเรื่องละกันเนาะส่วนคำว่าตะเลงเคยบอกไปแล้วว่าตะเลงแปลว่ามอญนะคะแต่ถ้าถามว่าหมายถึงอะไรนะคะหมายถึงก็คือหมายถึงชาวชาติไหนลูก ชาวพม่านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพ่ายแปลว่าแพ้เนาะในเรื่องนี้ตะเลงพ่ายก็คือพม่าแพ้หรือมอญแพ้ก็ได้แต่ถ้าครูถามว่าแปลว่าอะไรจริงๆตะเลงแปลว่ามอญแหละนะคะแต่ในเรื่องก็คือพม่าเพราะว่ามอญเองเนี่ยนะคะก็ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมีวัฒนธรรมต่างๆเข้าไปแทรกแซงอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะโอเคเนาะอันนี้ก็คือที่มาของเรื่องนะอย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ